บริษัท เอสทีมา จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย e.p.t.q. ฟิลเลอร์ ในประเทศไทย ภายใต้คอนเซปต์ Premium Natural Trusted โดดเด่นด้านนวัตกรรมความงามและคุณภาพมาตรฐาน ได้รับการยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก e.p.t.q. คือแบรนด์ที่ผู้หญิงพูดถึงในฐานะการสะท้อนความเป็นตัวตน และเป็นแบรนด์ที่พร้อมจะสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับผู้หญิงทุกเจน ไม่ว่าเจนไหนก็สามารถที่จะสวยมั่นใจผ่านตัวตนของตัวคุณเอง ล่าสุดจัดงานเปิดตัวซุปตาสาวสวยเจนเย่เมธิกาขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ในแคมเปญ Reflect You ตัวแทนของหญิงสาวยุคใหม่ที่มีความมั่นใจ มีแนวคิดและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง พร้อมเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงที่มีความกล้าแสดงออกในสไตล์ของตัวเองอย่างชัดเจน โดยได้จัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ e.p.t.q. ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ภายในงานพิธีกรกล่าวต้อนรับคุณจิรวิทย์วิสุทธิยาน ซี อี โอ และคุณธรรมพงษ์ตรีสิริพิสาร Co-founder พร้อมพันธมิตรและลูกค้าคนสำคัญ ชมไฮไลท์โชว์พิเศษจากเจนเย่เมธิกาที่มาร่วมพูดคุยและแชร์ตัวช่วยที่ทำให้ดูดี มีความมั่นใจ สวยเท่สง่างาม และจริงใจในแบบฉบับของผู้หญิงยุคใหม่ โดยมีณภัทร ณัฐนนท์รับหน้าที่พิธีกร
เปิดตัววันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้รับการตอบรับจากทางคุณหมอแล้วก็คลินิกต่างๆมากมายนะครับรวมถึงได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับเราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้เดินทางนะครับมาหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถสร้างนะครับความไว้วางใจในเชิงของคุณภาพนะครับความปลอดภัยและการใช้งานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราคุณเจนเย่นะครับ
โอ้ยก็เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจมากที่ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
e.p.t.q นะคะ ก็แสดงว่าหนูแบบเป็นตัวแทน gen ใหม่ค่ะ New Gen ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ทางบริษัทก็มีความยินดีนะฮะที่วันนี้ได้เดินทางแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากสื่อมวลชนแล้วก็ทีมแพทย์และก็คลินิกต่างๆรวมถึงคุณเจนเย่ที่รับผลิตภัณฑ์ของเราเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความผูกพันนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราได้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราอย่างแท้จริงโดยบุคลิกที่สะท้อนออกมาในทุกมิติจากการที่ได้รู้จักคุณเจนเย่เองและผลงานของคุณเจนเย่ในทุกมิติเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจที่ที่ได้สะท้อนอย่างเกินคาดฮะแล้วก็เชื่อว่าแพทย์เองหรือผู้บริโภคเองก็ก็จะเล็งเห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วยครับขอบคุณมากครับสำหรับ
แสดงว่าทางแบรนด์เองเห็นความเป็น เจนเย่มาแบบไหนถึงว่าสะท้อน ถึงเลือกเจนเย่มา
ครับ ก็ต้องพูดว่าได้ชมผลงานนะฮะ ก็ผลงานของสงครามส่งด่วนนะฮะ อันนี้ไม่ได้โปรโมททีวีเขานะฮะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นอะไรที่สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่นะฮะ แล้วก็สะท้อนของคนที่ไม่ใช่แค่มีมุมเดียว แต่มีความสามารถที่หลากหลาย มีตัวตน มีความดีงามอยู่ในตัวเองนะฮะ แล้วก็มีความ smart ซึ่ง เอ่อ ในความเป็นของ เขาเรียกคนรุ่นใหม่ในมุมของนานาชาติ global gen ทั้งพูดภาษาอังกฤษได้ ภาษาจีนได้ แล้วก็มีมุมแนวคิดในความเป็นธุรกิจ มีความเป็น girl boss ซึ่งจริงๆมันเป็น inspiration ของคนในยุคนี้และก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมันท้าทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า global product global citizen ของเรา ซึ่งเราเราเล็งเห็นแล้วเรามีความภูมิใจฮะ
เจนล่ะคะในความ global นี้ที่เราได้รับมอบหมายมาจากทางแบรนด์
ค่ะ ตอนนี้เหมือนได้มง Miss Globe เลยค่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนได้มงเลย
เออ
เออ
คือก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนู ซึ่งอาจจะถ่ายทอดด้วยบทเสี่ยวหยูค่ะ จริงๆบทนี้ก็ทำให้ทำให้คนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้คนอื่นได้เห็น ก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เห็นแล้วก็ได้มารับตั้งเป็นแบบพรีเซนเตอร์ได้ present ผลิตภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ให้ทุกคนได้เห็น
ชัดเจนในแบบ
ชัดเจนในแบบของเจน
เออในแบบของเจนเป็นไงครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
ชัดเจน
ชัดเจนอ๋อ หนูว่าเดี๋ยวนี้พอมันเป็น สองพันยี่สิบหก แล้วอะ ทุกคนไปตรงตัวเองได้แล้ว อย่างแบบ มันทุกอย่างเปิดกว้าง แล้วก็ชัดเจนในแบบตัวเองก็คือเราอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็น คนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวเองนี่แหละ
ครับ จุดแข็งของสินค้าเลยก็คือว่าเราเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ รวมถึงบริการของเราเองเนี่ยก็เป็นบริการที่เข้าถึงได้นะครับ แล้วก็เป็นบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราได้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับ จากการที่สิ่งผลิตภัณฑ์เองอะถูกใช้นะครับไปมากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็ ทั่วครอบคลุมทุกๆทวีป
โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากหน่อยค่ะที่อยากจะมาสวยเหมือนเจนเย่
<laughs> คุณพงษ์จะตอบไหมครับ
ใครดีครับ
อะไรนะฮะ เมื่อกี้ถามคำถามขอคำถามอีกทีนะฮะ
อยากฝากฝากถึง
ฝากฝากฝากผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ค่ะใครอยากจะสวยเหมือนเจนเย่
ก็ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนน้องเจนเย่นะฮะ
ค่ะ
นอกจากสิ่งที่น้องเจนเย่เป็นแล้วก็ขอให้มองในสิ่งที่น้องเจนเย่ได้เลือกนะฮะ ซึ่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นบริษัทแล้วก็นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจในการที่จะสร้างผลงานเช่นที่คุณเจนเย่ได้สร้างผลงาน เช่นเดียวกันที่จะอยู่คู่กับตลาดทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เจนละจ้าในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์
ค่ะก็อยากจะฝาก e.p.t.q ไว้ด้วยค่ะ จริงๆ หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่อง Product มากๆ แล้วก็ คือจะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์หนูก็ต้องมั่นใจมากว่าเขามีคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองจะได้สวยเหมือนเจนเย่นะคะ
<chuckles>
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับคุณเจนเย่ครับ
ขอบคุณทั้งสามท่าน ถ่ายภาพ insert ก่อนนะคะทั้งสามท่าน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณน้องเจนเย่ด้วยนะครับ
มองตรงกลางไปเลยค่ะ กล้องไหนเรียกได้เลย